ผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อตื่นแต่เช้าสู่มื้อเลย หลายมื้อติดแล้ว ตื่นแต่ตีสี่ตีห้านะคะ ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็มาอยู่ปั๊มนะคะ หน้าสนามบินนครพนมนั่นเองนะคะ ทางผ่านเข้างานบวชเรานะคะเฮาก็มาแวะซื้อชาเขียวกันจ้าพี่น้องเผื่อว่าตาจะได้สว่างนะคะ ตื่นแต่เช้าหลายมื้อแล้ว แล้วก็ขอจิบชาเขียวแต่เช้าเลยนะวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเด้อพี่น้อง ได้มื้อบวชแล้วจ้า วันนี้เราจะไปบวชพระใหม่กันนะคะแห่นาคไปบวชนั่นเองจ้าพี่น้อง ไปค่ะ หาหมองขึ้นรถก่อนวันนี้รถข่อยจอดที่ไสเนาะ ก่อนจะเข้าบ้านงานแล้วก็แวบๆเป็นแบบนี้ประจำละจ้าพี่น้องนี่นะครับนาคก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้าเราก็จะแห่นาคไปบวชนะคะ ที่วัดนาโพนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะห่างจากบ้านนี่ก็ประมาณเป็นสิบโลพุ่นละจ้าพี่น้องนี่รถแห่ก็พร้อมแล้วนะคะ จอดเล่นรอไปเลย นี่ทีมแม่ป้านาคก็พร้อมเหมือนกันค่ะ น้องสาวข่อยบอกว่าจ้างมาแล้วก็ม่วนเต็มที่เลยพะนานางบอกเนี่ยม่วนคักๆโลดพะนะนี่ก็จะเป็นโปรยทานนะคะญาติพี่น้องนะคะเฮ็ดมาตุ่มมาโฮมกันเนาะค่ะพี่น้องมีแต่อันงามๆจ้าบักหลายหาบเลยเนาะอู้พี่น้องหลายคักสะอ่อนเนาะโปรยทานแบบหลายแฮงจ้าหลายกะลังมากเลยเนาะวานแต่นี่โอ้ยนาคนี่ได้ปวดแขนแท้แน่นอนนี่ข่อยว่านี่หลายคักอีหลี วันนี้มันอยู่ในถุงนะจ้าเฮาก็มาซอยกันแกะออกเนาะนี่ไว้รุ่นหน่อยข่อยก็มาซอยเพิ่นน้ำจ้านี่ เดินไปแห่ไปนะคะ โปรยทานไปด้วยนะคะ พี่น้องแต่ขาวๆนี่ก็เป็นน้องสาวข่อยเองนี่จ้ากับวัยรุ่นน้อยนอนี่เสื้อเขียวนี่กับผู้บ่าวเฒ่าจ้าสีขาวนี่กับแม่ข่อยจ้า ไปค่ะแห่นาคม่วนๆมันๆกันเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อจ้า การที่เฮาได้มางานบวชในครั้งนี้บอกเลยจ้าว่าแม่นเรือนบังเอิญเนาะแสดงว่าเราต้องมีบุญสัมพันธ์มาตั้งแต่ปางไหนก็ไม่รู้นะคะ ตั้งแต่ชาติปางก่อนแน่นอนชาตินี้เฮาก็เลยได้กลับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันอีกครั้งหนึ่งจ้าพี่น้อง มาทำบุญไกลมาก ถ้างั้นก็คงไม่มีโอกาสได้มานครพนมแน่นอน เพิ่นบอกว่าชาติที่แล้วเฮ็ดบุญไว้ไสเนาะจ้าชาติต่อมาหรือชาติปัจจุบันนี้ก็สิได้กลับไปเฮ็ดบุญหม่องหันอีกทีหนึ่งจ้านี่ข่อยเชื่อบักคักเลยเรื่องนี้นี่จ้าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ นาคโนน นี่ก็สิเป็นบรรยากาศตอนแห่นาคเด้อจ้าพี่น้อง ไปค่ะ ไปม่วนไปซื่นไปเอาบุญนำกันนะคะ บุญบวชจ้าบุญใหญ่ในครั้งนี้เนาะนี่ก็จะเป็นขบวนรถนะคะ แบบยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปบวชทางบ้านอื่นจ้าบ่แม่นบ้านเจ้าของเนาะถ้าแม่นบ้านผู้สาวมักรออยู่สารคามนี่เพิ่นก็สิแห่นาคอ้อมบ้านเนาะจ้า แต่นี้ใช้รถแห่นะคะ แห่คนรถแห่เครื่องเสียงรถแห่นาคน้ำจ้าพี่น้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านเนาะค่ะที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้เนาะแจ้งนางฟ้าพร้อมไป จะบอกว่าทีมแม่ป้านาคก็ไม่ย่อยเหมือนกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยเนาะไปชมบรรยากาศการแห่นาคที่นครพนมกันนะคะ พี่น้องนี่ คนก็หลายแฮงจ้าข่อยก็มักม่วนไทบ้านเพิ่นก็มักม่วนคือกันจ้าพี่น้อง ไหนๆก็ได้มาแล้วเขาต้องเอาให้คุ้มเขาต้องเอาให้สุดเขาอย่าไปยอมแพ้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงานจ้าแห่นาคไปโปรยทานไปนะจ้าผู้เป็นนาคนี่ก็ยิ้มเปยเปยจ้าเนาะสุขกายสุขใจนะคะ ได้บุญมาร่วมบุญบวชกันในครั้งนี้พี่น้องจะแม่นข่อยอิ่มบุญหลายแฮงซ่านี่ว่าเฒ่าข่อยนี่ก็จะแม่นขึ้นรถถือคันคักเนาะพี่น้องเอ้ยทำไมเธอขึ้นรถถือคันจังเลยข่อยก็อยากพากเลยพี่น้องงานนี้เอ้ยไผสิเป็นหมู่ไผสิเป็นจ้าบัดนี้พี่น้อง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศขบวนแห่นาคมาจ้าแล้วก็แห่ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ แห่ไปจนสุดทางเนาะแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิขี่สาวเดียวแล้วจ้าเพราะว่าไปทางถนนใหญ่เนาะนี่ก็จะเป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นขบวนข้างหน้าเนาะของบวชนาคจ้าผู้สาวมากรอนี่อยู่ตรงกลางเด้อพี่น้องกับผู้บ่าวเฒ่านี่ นี่ก็จะเป็นขบวนข้างหลังนะคะโอ้ยถ้าข่อยบ่ค้าถือกล้องนี่ข่อยกระโดดลงไปฟ้อนแล้วพี่น้อง ไปจ้าม่วนเยาะๆแย่ๆไปเนาะซ้ำนี่กับเอาจ้าพี่น้องข่อยก็ม่วนอยู่เห็นว่าก็ได้เนาะผู้บ่าวเฒ่าเธอนี่กำคอช้างนี่ไม่ถอยไม่มีแผ่วเลยนะคะ นี่โอ้ยจะแม่นคักหลายเนาะข่อยปวดหัวหลายพี่น้องบอกน้ำซุปมักม่วนนี่ บอกว่าอากาศนี่ก็เย็นๆอยู่นะคะ แต่ว่าแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องมาเป็นหยังค่ะ สวยสู้แดดกันไปเลย นี่ก็มาถึงทางโค้งแล้วนะคะ ทางโค้งออกจากบ้านเพิ่นจ้านี่ หลังจากออกจากตรงนี้ไปนี่เพิ่นก็สิขี่รถแบบซาวยาวๆแล้วจ้าฝากพี่น้องติดตามคลิปงานบวชเนาะจ้าคลิปต่อไปน้ำแน่แล้วจ้างานบวชที่นครพนมนะคะ มีอีกต่ออีกหลาย อี พี แล้วจ้าพี่น้องมีแต่ อี พี มวนๆแล้วจ้าพี่น้องหลังจากนี้เนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วจ้าตั้งแต่รีวิวมานี่ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจครอบครัวผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะน้ำแน่เด้อฝากดูคลิปให้ด้วย ดูโฆษณาให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเจอกันนะคะ พี่น้องจ๋า